สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องนะครับ ที่ติดตามนะครับ รับชมรับฟังนะครับในช่องบุญนำหมูป่า ม.11นะครับเนาะช่องนี้ หลายๆสาระนะครับ เล่นมั่งนะครับเล่นมั่งนะครับจริงจังบ้างนะครับเป็นเรื่องธรรมดานะครับเนาะครับสำหรับคลิปนี้นะครับสิพาพี่น้องนะครับ มาเปลี่ยนนะครับเปลี่ยนหม้อน้ำนะครับเนาะเปลี่ยนหม้อน้ำ ของอีซูซุนะครับ2005นะครับปีพ.ศ. 2005นะครับ อีซูซุนะครับ ครับอันดับแรกนะครับเราก็ต้องคลายน็อตนะครับ คลายน็อตสองข้างนะครับ น็อตสองข้างนะครับพร้อมทั้ง ปิ้นยางนะครับสายยางหม้อน้ำนะครับ ที่เฮ้าอันดับแรกจริงๆเลยนะครับต้องปล่อยน้ำทิ้งก่อนนะครับคือตัวรางนะครับ ตัวรางครับผมจะปล่อยน้ำทิ้งนะครับอันนี้ผมปล่อยทิ้งแล้วนะครับเนาะ ครับผมปล่อยทิ้งแล้วครับมีน้ำที่ได้นะครับประมาณกระมังหน่อยนึงนะครับ ครับแล้วก็มา ค่ายคลิปล็อกนะครับเปลี่ยนสายยาง ครับสายยางบนนะครับกับสายยางล่างถอดออกแล้วนะครับเนาะ ครับ ถอดออกแล้วครับ ครับการถอดหม้อน้ำนะครับท่านก็ต้องถอด ชิ้นส่วนตัวล่างนะครับก็คือตัวขอบพัดลมนะครับด้านล่างนะครับที่มีคลิปล็อกสองข้างนะครับอาจจะมองไม่เห็นนะครับมันมืดนะครับ คลิปล็อกสองข้าง ครับข้างซ้ายข้างขวานะครับ เพื่อจะถอด ตัวขอบพัดลมตัวล่างนะครับให้ออกซะก่อนนะครับค่อยถอดหม้อน้ำขึ้นมาได้นะครับเนาะครับเอาลงมือถอดตัวล่างกันเลยครับผม เลยหลังจากถอด ตัวล่างนะครับเนาะถอดก๊อบ ครับถอดใบพัดนะครับ ใบพัดล่างออกนะครับเนาะ ตาบันนอกบันนอกเท่านี้ละตั้งกันง่ายๆ มานะครับนี่เป็นหน้าตาสินะครับ ครับหน้าตาสิ เอาเก็บไว้ก่อนนะครับ ผม เดี๋ยวเขาก็มาถอด สายไฟทั้งหลายนะครับ สายไฟ เป็นไหน สายไฟออกครับ จากลงน้ำครับขอบคุณครับตัวนี้สองข้างคันออกแล้วนะครับ ก็ทำการ นี่ตัวนึงครับตัวล็อกบนนะครับ ต้องขาออก ครับตอนนี้นะครับยกขึ้นครับ ยกออกแล้ว ขึ้นมานะครับเก็บไว้นะครับ หลังจากนั้นนะครับ ยกมาน้ำออกมาเลย ปิดบ่อครับ น้ำกับหัว เดี๋ยวก็เปียกลงเลยนะครับเนาะ ก็ยังระบาย ยกออกมาเลยนะครับ ครับหน้าตานะครับออกมาแล้วเป็นที่นะครับ ครับผม บรูว่า โอ้โหห้อยบูเบิดนะครับ ตัวเก่า ครับมาดิมาเบิ้งนะครับตัวซื้อมาใหม่ครับมาดิ ซื้อมาเป็นหน้าตายังไง พร้อมกันนะครับที่สร้างหลักราชดานะครับ จะได้ ลด 60% เป็นว่า ไปถึงงานครับ ทางไงครับไปทางไหนทางของนะครับค่อย เดี๋ยวของมาของไปของ ไม่เป็นไร ครับ ตาดูด้วยกันเลย เบื้องขนาดแผง เบื้องขนาดแผงนะครับ ถ้าเบื้อง ครับเดี๋ยวเราไปถอดตัวนี้ออกนะครับถอดฝาหลังนะครับฝาขอบพัดลมหลังนะครับมาใส่ ในตัวนี้นะครับเนาะตัวไม้เขาถาดเบื้องต้นนะครับพอดีกันบ่ ครับผมรู้สึกว่าโอ้โอเค เป๊ะนะครับตรงรุ่นพอดีทำความสะอาดก่อนนะครับเนาะอ่ะ ให้สร้างไปทำความสะอาดก่อน มันเก่าหด ครับหลังจากทำความสะอาดเรียบร้อยนะครับ ก็ดูดีใจน้อยนะครับเนาะ ครับเอาก็ มาประกอบใส่ครับหม้อน้ำไม้นะครับที่เขาสั่งมานะครับเนาะ เบิ่งดูที่ได้รุ่นเป๊ะบ่นะครับ ครับอันนี้สั่งมาในรุ่น2005นะครับ รุ่น2005ใช่เป็นว่า เป๊ะ เป๊ะครับผม เป๊ะนะครับ ดูผลงานนะครับ เป็นแล้วเป็นหน้าตา โอเคครับ ต้องคอยเห็ดแบบระมัดระวังนะครับเนาะเพราะว่า เป็นหม้อน้ำรังผึ้งนะครับเราต้องระมัดระวังนะครับคอยเห็ด ยังหม้อน้ำ ครับหลังจากลงนั่งแท่นแล้วนะครับได้แท่นพอดีแล้วนะครับ เราก็ประกอบสายยางขึ้นนะครับบัดนี้ ประกอบสายยางขึ้นกึ๊บที่เก่านะครับ ตัวบนนะครับแล้วก็ตัวล่างนะครับ ตัวล่างก็สุดขึ้นที่เก่านะครับวางขึ้นของเก่า ครับแล้วก็ใส่ปินล็อก แล้วก็ ยึด ตัวบนนะครับ ครับคือยึดตัวบน ตัวแผ่นดิน ยึดแล้วก็ขันให้แน่นเนาะ ตัวนี้ ตัวนี้ นี่เหมือนเดิมครับ สังเกตนะครับพี่น้องครับสังเกตนะครับตู้น้ำนะครับตู้น้ำตัวนี้นะครับตัวใหม่เดี๋ยวเอียงออกนิดนึงนะครับ มาเดิมนะครับแต่ตรงนะครับตรงกับน้ำนะครับนี่ครับยังไงนะครับแต่ว่ายังครับโอ้ยผมยังครับ เสร็จแล้วตัวนี้นะครับ อันนี้เรียบร้อยครับทำอะไรขึ้นเลยครับอะไรเก็บขึ้นครับสาย เก็บสาย มาที่เดิม ครับ ครับอะไรล้างนะครับใส่เรียบร้อยครับครับตามปกตินะครับ ครับผมหลังจากประกอบเสร็จนะครับ ประกอบเสร็จวัตถุอย่างนะครับตรวจความเรียบร้อยนะครับใส่กิ๊บล็อกใส่ยังเรียบร้อยนะครับเนาะ เขากะมาเติมน้ำยากันเลยครับผมครับ น้ำยาหม้อน้ำนะครับ น้ำยาหม้อน้ำนะครับ เอาเลือกใส่ของอีซูซุนะครับ อีซูซุนะครับเนาะ น้ำยาหล่อเย็นนะครับเอาผสมกับน้ำสะอาดนะครับ น้ำสะอาดกันเลยนะครับ ไปเอานะครับ ไปเอาให้เข้ากัน ครับผมเติมไปนะครับเติม ไปเลยครับผมเติมเต็มนะครับ เติมไปเรื่อยๆจนกว่าจะเต็ม ครับหลังจากเต็มแล้วนะครับ ครับเติมเต็มแล้วนะครับ เราก็มาเติมในถังนะครับเนาะ ครับถังพักนะครับ ถังจะมีขีดบนขีดล่างนะครับเหมือน จากโรงงานเลยนะครับแล้วต้องเติมบ่ให้เกินนะครับบ่ให้เกินขีดบนนะครับเนาะ ครับ เติมกันเลย ครับ ได้ขีดแล้วนะครับได้ขีดบนแล้วครับเนาะ เราก็ทำการปิดฝาครับ ปิดฝาหม้อพักน้ำนะครับเนาะ ตามปกติ ครับผมเดี๋ยวเราก็ไปติดเครื่องกันเลยครับผมไล่น้ำนะครับเนาะอย่าเพิ่งปิดอันนี้ตัวนี้ไม่ต้องปิดนะครับไม่ต้องปิด เพื่อไล่น้ำน้ำจะหมุนเวียนบกลงเรื่อยๆครับหลังจากเติมน้ำเทสเรียบร้อยนะครับตรวจความเรียบร้อยแล้วนะครับเนาะ เอากะ สตาร์ทเครื่องเลยครับผม ครับผมแล้วน้ำจะบกลงเรื่อยๆนะครับ น้ำจะบกลงเรื่อยๆ เป็นการไล่น้ำนะครับ อันนี้เครื่องนี่ก็เยิ่มน้ำมันเยิ่มหลายนะครับเนาะ ครับเป็นการไล่น้ำนะครับน้ำจะบกลงเรื่อยๆนะครับ ถ้าก็ค่อยเติมนะครับ ครับน้ำจะ บกลงเรื่อยๆนะครับ ตัวไล่น้ำเป็นปกตินะครับเนาะ ครับ จังสี่อยู่ประมาณปล่อยทิ้งไว้นะครับจัก10 ถึง 15 นาทีนะครับกันน้ำโค้งทีแล้วเขาก็ ปิดเครื่องได้นะครับ โอเคครับตอนนี้ก็ได้ โค้งทีแล้วนะครับเนาะครับ โอเคปิดเครื่องไว้ เดี๋ยวเอานะ นี่ครับ ถ้าน้ำปกติแล้วนะครับนอกจาก ปิดฝานะครับปิดฝา เรียบร้อยก็คือ จบนะครับระดับน้ำก็คงจะโอ้นะครับถือว่าปกตินะครับนะครับหม้อน้ำพวกนี้ก็ ถือว่าใช้ได้นะครับไม่มีปัญหาอย่างนะครับครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็หวังว่าที่พวกจะเป็นประโยชน์นะครับสำหรับพี่น้องนะครับก็ที่อยากจะเปลี่ยนนะครับหม้อน้ำนะครับ น้ำที่มันเกิดมีการเสียหายนะครับหรือว่าเขาจะทำเองนะครับหรือว่ามีความมีวิชาช่างนะครับดูแล้วนะครับนอกจากสามารถเปลี่ยนเองได้นะครับ ครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมจะขอ จบนะครับคลิปไปเพียงแค่นี้นะครับเด้อขอ สวัสดีเพียงแค่นี้นะครับเนาะสวัสดีครับ